ฉะนั้นเนี่ยเราเดินในแนวทางที่ฮาลาลเหมือนที่ผมได้บอกว่าฮาลาลไม่ใช่เรื่องอาหารนะเป็นเรื่องแนวทางการใช้ชีวิต ถ้าเราเดินทางในสิ่งที่มันฮาลาลน่ะเราก็จะสบายใจทุกอย่าง เราก็จะไม่เครียดกับมัน เนาะเราก็จะเดินทางใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อัสสลามุอะลัยกุมครับผมนายฮาบิลลา จะปะกียานะครับปัจจุบันก็เป็นเจ้าหน้าที่บริการวิทยาศาสตร์นะครับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ได้รับมอบหมายเป็นดูแลงานด้านนโยบายและแผนนะครับของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับสำนักงานปัตตานีครับผม ตั้งแต่มัธยมมาก็เรียนโรงเรียนเดชะนะครับปัตตานีอนุกูลที่จังหวัดปัตตานี แล้วก็ ไปเรียนต่อมหาลัยนะครับก็มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเรียนโทที่ USM นะครับด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับจบมาไม่ถึงเดือนมั้งครับก็มีเพื่อนบอกหรือญาติๆบอกเนี่ยว่ามีศูนย์ฮาลาลจุฬาเปิดรับสมัครก็สมัครเข้าไปสอบเข้าไปนะครับก็ได้ทำงานด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยก็ประมาณ10 กว่าปี ข้อดีของประเทศไทยเนี่ยก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยมีพระราชบัญญัติเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีตราฮาลาลตราเดียวบางประเทศเนี่ยเขามีตราฮาลาลหลายตราบางประเทศมีเกือบหลักร้อยฉะนั้นความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็จะน้อยเราก็จะหาความน่าเชื่อถือของแต่ละตราว่าเอ้ยอันนี้มันใช่หรือเปล่าแต่ถ้าประเทศไทยมีตราเดียวเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าอันนี้ตราจริงนะครับเชื่อถือจริงสามารถตรวจสอบได้แล้วก็ประเทศไทยก็ถือว่ามีศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาเนี่ยเป็นแห่งแรกของโลกนะครับที่เป็นแลบวิทยาศาสตร์ฮาลาลเราก็ทำงานกับด้านศาสนาเนาะแล้วก็มีการตรวจรับรองฮาลาลแล้วก็เราใช้วิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบด้วยเนื่องจากว่าพวกที่เป็นโรงงานหรือผู้ผลิตเป็นผู้ประกอบการเนี่ย เขาก็จะมีหลักที่เป็นมาตรฐานของเขาอยู่นะครับพวก ISO GMP อะไรอย่างเงี้ยครับ ทางศูนย์ก็มีตัวที่เป็น HALQ นะครับ Halal Assurance Laboratory Quality System นะครับก็คือเป็นการตรวจสอบระบบฮาลาลแล้วก็มีงานด้านให้คำปรึกษานะครับสถานประกอบการโรงงานโรงพยาบาลนะครับเรื่องเกี่ยวกับฮาลาลฮาลาลมันเป็นอาหารที่สะอาดปลอดภัยนะครับถ้าเรามองในแง่วิทยาศาสตร์ก็เป็นอาหารที่สะอาดปลอดภัยนะครับสำหรับคนทั้งโลกนะครับก็ไม่ใช่เฉพาะอิสลามนะครับหรือมุสลิมผมมีเพื่อนชาวต่างชาติบางคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเคยคุยกับเขาเขาบอกว่าเวลาเขาเดินทางต่างประเทศส่วนมากเขาจะเลือกช้อยแรกก็คือเลือกอาหารฮาลาลเหตุผล เพราะว่าเขารู้สึกว่าทานไปแล้วโอเคบางทีมีอาหารแปลกๆเนาะเขาก็ไม่อยากไปลองงั้นเขาอยากอาหารปลอดภัยเขาก็เลือกอาหารฮาลาลครับผม ทักษะพิเศษด้านไหนบ้างในการทำงานมันก็มีงานอยู่หลายด้านนะครับ ส่วนตัวเป็นเจ้าหน้าที่บริการวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ดูกับเรื่องระบบฮาลาลนะครับก็คือให้คำปรึกษาทางโรงพยาบาลเองด้วยทางโรงงานเองด้วยไปวางระบบให้เขาทักษะที่ใช้เนี่ยก็เป็นทักษะด้านวิชาการความรู้กับเรื่องฮาลาลว่าต้องจัดระเบียบยังไง ต้องจัดครัวยังไงต้องจัดสถานที่ผลิตยังไงจุดที่มีความเสี่ยงต่อการที่ไม่ฮาลาลมีจุดไหนบ้างอีกทักษะหนึ่งที่ใช้ก็คือทักษะการสื่อสารอาจจะมีประเมินบ้างหรืออาจจะรับฟังนะครับทักษะรับฟังก็ใช้ค่อนข้างเยอะในยะที่ว่าผู้ที่เข้ามาขอรับรองฮาลาลหรือขอคำปรึกษาเรื่องฮาลาลเขาก็จะมีปัญหาเนาะ เวลาเราเป็นคนรับฟังปัญหาเนี่ยบางคนก็จะรับฟังอย่างเดียวไม่หาทางแก้ คือฟังแต่เราเนี่ยก็คือเรามี point ของเราว่าเราต้องการให้เขาทำเรื่องอาหารฮาลาลให้เราต้องการแนะนำเรื่องอาหารฮาลาลเขาก็จะมีปัญหาของเขาว่า ทำไมเขาถึงทำไม่ได้หรือทำไมเขาอยากทำแล้วมีปัญหาอะไรก็ต้องหาจุดร่วมกัน หรือบางอย่างเนี่ยโอเคเขาทำฮาลาลอะไรเรียบร้อยแต่เขามีปัญหาเรื่องอื่น เราก็ต้องรับฟังแล้วหาทางแก้ไขปัญหาฉะนั้นเนี่ย ด้วยตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ต้องอัปเดตข้อมูลเรื่องวิทยาศาสตร์ เรื่องการเงินบ้างบางทีก็เป็นกฎหมายเขาจะหวังพึ่งศูนย์ฮาลาลนี่แหละเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องนี้เขาก็จะมาหาเพราะว่าเขาหวังพึ่งเราว่าเราสามารถช่วยซอฟปัญหาเขาได้หรือแก้ไขปัญหาเขาได้ครับ มันจะมีหนังสือที่บอกว่าอิสลามเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆทางโลกอิสลามณปัจจุบันเนาะทางฝั่งนู้นก็ชากิดไนท์อะไรเงี้ยเขาก็พูดกันว่าอิสลามมันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับนักวิทยาศาสตร์หลายคนถ้าศึกษาอิสลามจริงๆจะรู้ว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์อะ เอาง่ายๆเรื่องฮาลาลเราจะเห็นง่ายยกตัวอย่างเช่นการเชือดสัตว์ การที่ไม่ทรมานสัตว์ก่อนเชือดในเรื่องฮาลาลเนี่ยมันจะทรมานสัตว์ก่อนเชือดไม่ได้ มันต้องให้สัตว์สบายๆแล้วก็เชือดการที่เราเชือดสัตว์ตัวหนึ่งและ สัตว์ตัวเนี้ยเห็นสัตว์อีกตัวหนึ่งเดินเชือดอันนั้นก็ไม่ฮาลาลเหมือนกันไม่ได้เหมือนกัน การที่ทำให้สัตว์ไม่ทรมานก่อนตายนะครับถ้าทางด้านฮาลาลทางด้านศาสนาก็เป็นสิ่งที่ควรทำอัลเลาะห์อนุมัติแล้วก็เชือดสัตว์ก่อนตายนะครับแต่ทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยจะพบว่าการที่เอาเลือดออกจากสัตว์ ให้เร็วที่สุดเนี่ยจะทำให้คุณภาพเนื้อดีที่สุด นะครับแล้วก็การที่ไม่ทรมานสัตว์ก่อนตายเนี่ยทำให้คุณภาพเนื้อสัตว์เนี่ยดีนะครับสัตว์ไม่เครียดก่อนตาย เพราะถ้าสัตว์เครียดก่อนตายเนี่ยในเนื้อมันจะคุณภาพไม่ดีถ้าอธิบายวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นการหายใจแบบไม่ใช่ออกซิเจนก็คือสัตว์จะเครียดมากเนื้อจะเกร็งยกตัวอย่างง่ายๆว่าเราออกกำลังกายเยอะๆกล้ามเนื้อเราจะเกร็ง มันจะมีสะสมอยู่กรดอยู่ในกล้ามเนื้ออยู่ แนวคิดการใช้ชีวิตนะครับถึงน้องๆนะครับเหมือนที่ผมพูดไปนะครับก็คือว่าถ้าเราคิดว่าเราไม่เก่งเนาะเราก็จะไม่เก่งเขาเรียกฝังความคิดไว้แล้วว่าเราไม่เก่งเราก็จะไม่เก่งบางครั้งเนี่ยอย่าประเมินตัวเองต่ำผมก็มีข้อเสียนะก็คือว่าชอบคิดว่าไม่ได้หรอก ทำไม่ได้แต่ทุกครั้งที่ทำไปผมก็พยายามเต็มที่ทำให้ดีที่สุดข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญ connection ก็สำคัญถ้าน้องๆมีเนี่ย connection มันก็ทำให้เราได้โอกาสที่ดีๆเข้ามาแต่ถ้าเราได้โอกาสดีๆเข้ามาแล้วเนี่ย เราไม่สามารถใช้โอกาสนั้นได้คุ้มค่าเนี่ยโอกาสนั้นก็เปล่าประโยชน์บางอย่างเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดจะสนใจมันยกตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจเรื่องการเงินเลยพอหลังๆมาศึกษาเรื่องการเงินก็คือคิดว่าเฮ้ยน่าเสียดายที่เราไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้เลย เพราะว่ามันก็อยู่ในชีวิตประจำวันแต่เราไม่ได้สนใจมัน หลังๆก็สนใจเรื่องการเงินการพัฒนาผลิตภัณฑ์งานที่ผมทำณปัจจุบันผมก็นิยามว่าทำเพื่อผู้ประกอบการเนาะเรานำความรู้ที่เราได้มาเนาะ นำมาให้คนอื่น เรื่องต่างๆที่เราสามารถให้ความรู้เขาได้เนี่ย ผมว่าเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ดีการเป็นมือบนดีมากแต่การเป็นมือล่างก็ไม่ได้ผิดอะไรการที่เราขอความรู้จากคนที่เขารู้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็อยากจะให้ความรู้ นะครับผมว่า มันไม่มีอะไรถูกผิดเสมอไปหรอกครับแต่ว่า ทัศนคติกับการใช้ชีวิตเราสำคัญถ้าเรามีทัศนคติที่มัน ไม่ดีกับการใช้ชีวิตเนี่ย เราก็จะใช้ชีวิตในแบบที่ทัศนคตินั้นๆเราอย่าไป adjust หรือตัดสินคนจากภายนอกเขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่ชอบ 1 2 3 4เลย ผมว่าการที่คุณไปไม่ชอบเขาเนี่ย ใครเป็นทุกข์เราทุกข์ไหมหรือเขาทุกข์ เขารู้ไหมว่าเราเกลียดเขาเขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้แต่การที่เราไปเกลียดเขาใครทุกข์เราทุกข์ที่สุดฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายาม อย่าทำให้ตัวเราเป็นทุกข์เพราะมันไม่ได้ส่งเอฟเฟกต์กับเขาส่งเอฟเฟกต์กับเรา มีคนก็ถามกลับอ้าวแล้วอย่างนั้นแล้วเขาทำสิ่งที่ไม่ดีอ่ะผมว่ามันจะไปในลู่ทางของมันเองว่าถ้าเขาทำไม่ดีเขาจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าการที่เราไปตัดสินแล้วเราไปเกลียดเขาไปฝังมากๆเนี่ยความเครียดมันตกอยู่กับเรานะครับเราเคยคิดไหมว่า วันนี้ฉันเกลียดเธอ พรุ่งนี้เธอจะเป็นทุกข์หรือเปล่าอันนั้นเราไม่รู้แต่ที่แน่ๆณปัจจุบันเราทุกข์ได้แน่ฉะนั้นเนี่ยเราเดินในแนวทางที่ฮาลาลถูกต้องเหมือนที่ผมได้บอกว่าฮาลาลไม่ใช่เรื่องอาหารนะเป็นเรื่องแนวทางการใช้ชีวิตถ้าเราเดินทางในสิ่งที่มันฮาลาลน่ะเราก็จะสบายใจทุกอย่างเราก็จะไม่เครียดกับมัน เนาะเราก็จะเดินทางใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ผู้ประกอบการเนาะหรือคนที่อยากคุยเรื่องฮาลาลนะครับก็สามารถมานั่งคุยกันก็ได้เนาะที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้หรือติดต่อมาทางเพจก็ได้นะครับของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาของสำนักงานปัตตานีตัวสำนักงานอยู่หน้า CS นะครับก่อนทางเข้า CS นะครับก็มาคุยกันได้นะครับก็เปิดทำการเวลาราชการครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะกับคลิปวิดีโอที่จบไป เป็นไงคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หรือถ้าจะมีอะไรที่อยากจะให้เราปรับปรุงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ส่วนใครที่มีเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็อยากจะแชร์เรื่องราวของตัวเองนะคะ ก็สามารถ inbox มาตรงนี้เลยนะคะ ในรายการของเรานะคะ ก็ส่งมาทางข้อความก็ได้ค่ะ เล่าเรื่องตัวเองสั้นๆ แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ เดี๋ยวเจเน็ตโทรกลับไปค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ